เอาละครับถึงนาทีระทึกใจแล้วครับพี่สุเทพจะถอยรถ คันนี้โดยการใช้เท้าขับรถ
อ่ามือมัดมือมัด
ใช้เท้ามือมัดทั้งหลัง
ใช่แล้วค่ะ
พร้อมแล้วเราไปดูพร้อมๆกันเลยครับ
ค่ะ
ภารกิจที่สาม ทดสอบความสามารถในการขับขี่แบบไม่ธรรมดา
ตอนนี้พี่สุเทพของเราก็กำลังจะถอยหลังครับกำลังทะเลาะกับเกียร์ทะเลาะกับคลัตช์ทะเลาะกับคันเร่งอยู่
ค่ะ ค่ะ มันไม่ใช่ง่ายๆนะคะพี่ค่ะ
โอ้โหมันยากมากครับ
ใช่แล้ว
แต่ด้วยความสามารถของพี่เขาเรามาดูครับว่าจะ นานไหมกว่าจะเข้าซองได้นะครับ
อืม
มาแล้วครับ
ค่ะ
ค่อยๆไหลมาแล้วครับ
โอ้
ไหลมาเรื่อยๆ ไหลมาเรื่อยๆ ไหลมาเรื่อยๆ
พี่สมจิตคะรู้ไหมหนูไปสอบใบขับขี่เนี่ยไอ้ถอยหลังเข้าซองนะทำให้หนูไม่ได้สักทีพี่ไม่ได้เลยค่ะ
แล้วครับ ไม่ได้แล้วเอาอย่างนี้พี่จะบอกให้น้องป๊อปไปใช้เข่าขับเหมือนพี่เขาเลย
อุ้ยพี่คะตอนไปสอบนี่มือก็ไม่ได้โดนมันนะคะ
เหรอ
ใช้ปกติยังไม่ผ่านเลยค่ะ
ดูดูพี่สุเทพดูพี่สุเทพ
นี่เลยค่ะโอเค
ดูมาตอนนี้กำลัง
นี่เลยค่ะโอ้โห
งงๆอยู่ครับมันยากมากครับเพราะว่ามือถูกมัดไขว้หลัง
ยากยากพี่ยาก
แล้วก็โอ้โห
นี่แค่ขับตรงๆก็ยากแล้วนะคะพี่ขับปกตินี่ต้องมาอืมถอย
กับ ขนาดเราธรรมดาเราถอยหลังเข้าซองเนี่ยยังลำบากครับ
อ่าเข้าซองด้วยนะ ใช่แล้วค่ะ
แต่นี่ใช้เข่าและมือถูกมัดไขว้หลังด้วย
อืม
ตอนนี้ก็ใช้เวลาสักพักครับ
ค่ะ
กำลังเคลียร์อยู่ ไหวหรือเปล่าไหวหรือเปล่ามาแล้วใส่เกียร์แล้วเห็นไหมเกียร์ถอยหลังไฟแดงวาบมาแล้ว
โอ้โห
มาแล้วครับ
มาแล้วค่ะ
เอาเอาถอยมาถอยมาถอยมา
อืม
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเข้ามาเลยเข้ามาเลย
โอ้โห
มาเลยมาเลยมาเลย
นี่นี่ไม่เสียเงินยี่สิบเลยนะพี่ไม่ต้องพึ่ง
มาเลยครับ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 
ไม่ต้องพึ่งคนโบกรถเลยโอ้โห
พอโอ้โห สำเร็จครับผมเปิดประตูให้เขาลงก่อนเปิดประตูก่อนเปิดประตูก่อน
ยอด
เอาละลงมาเลยครับลงมาก่อนลงมาก่อนลงมาก่อน โอ้โหครับ
โอ้โห สุดยอดค่ะ
เอาหมุนตัวหมุนตัวหนึ่งรอบหมุนตัวหนึ่งรอบนี
นี่่
มือถูกไขว้หลังเหมือนเดิมเอามามามา
มือถูกแล้ว ค่ะ
มาถามก่อนเลยครับว่า ใช้เทคนิคอะไรครับในการขับรถถอยหลังโดยการใช้ขา
ค่ะ
คือเวลาถ้าถอยหลังแล้วเกียร์ตัวเนี้ยมันถอยยากเพราะว่ามันต้องงัดขึ้น
ครับ
ค่ะ
ต้องบีบงัดขึ้น แต่ว่า
โอ้
ใช้ประสบการณ์ที่ว่าเวลาถ้าเกิด มันถอยด้วยแล้วเราบังคับด้วยเนี่ยพวงมาลัยมันไม่เลี้ยวเราก็ต้องต้องกดเกียร์ว่างก่อน
อืม
อ๋
ค่ะ
แล้วค่อยๆหักมาตะกี้เนี่ยผมถอยมาทำไมผมต้องกดเกียร์ว่างแล้วผมมาหักให้ล้อมันตรง
อ ครับ
อืม
พอล้อตรงแล้วผมถึงจะถอย
นี่แหละครับคือเทคนิคของพี่สุเทพนะครับในการขับรถถอยหลัง
โอ้โหนี่เลยค่ะ ค่ะ
ด้วยการใช้เข่า ถือว่าสุดยอดมากอ้าวทุกคนปรบมือให้พี่สุเทพหน่อยครับ
ยอดมาก ค่ะ
เอาละครับท่านผู้ชมอย่างที่บอกนะครับว่าพี่สุเทพความสามารถเขาล้นเหลือเหลือเกิน
ค่ะ ค่ะ
ครั้งนี้เขาจะใช้มือขับแล้วหลังจากที่ใช้ขามานานขาเริ่มชาแล้วตอนนี้
อ่าให้พี่เขาพักบ้าง
ช่วงล่างนี่ตายหมดแล้ว
แต่ว่าพี่คะ
ครับครั้งนี้จะขับรถถอยหลัง
ซิกแซกด้วยนะพี่ใช่แล้ว
ซิกแซกครับ ผ่านกลวย
นี่เลยกลวยที่เราวางไว้ตรงนี้ค่ะพี่
เป็นไง ครับผมคิดว่าไงครับ
หนูว่านะพี่ว่าจะโดนกลวยไหมคะ
คิดว่าจะโดนกระลวยไหม
ต้องห้ามโดนกระลวยรวยนะ
กลวยเป็นผู้หญิงจะพูดกระลวยได้ไง
กระเออกลวย
ดูสิครับว่าพี่สุเทพจะขับโดนกลวยหรือเปล่านะครับถอยหลังซิกแซกครับพร้อมแล้วไปดูกันเลย
ค่ะ อ่าค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ
อ่ะพี่สุเทพไปเลยเดินหน้าไป เป็นยังไงล่ะพิตตี้ test การถอยหลังซิกแซกเป็นไง
โอ้โห หัวใจจะวายค่ะพี่
โอ้ไม่โดนกลวยเลย
ไม่โดนเลย
ฝีมือมากเมื่อกี้มองกระจกไหนฮะ
อืมฝีมือมาก
มองซ้ายกับมองขวา
มองซ้ายอย่างเดียว
โอ้มองซ้ายกับมองขวา
ถอยหลังได้อย่างรวดเร็วนะฮะซิกแซกแล้วก็ไม่โดนกลวยกลวยไม่ล้มเลย
ค่ะ อ่า ไม่ล้มเลย
เอาละเดี๋ยวเรามาดูครับว่าการถอยหลังอย่างเร็ว
ค่ะ
แล้วไม้ไม่
โดยที่ไม่ให้ไม้ไม่ขาดเนี่ยทำยังไงอย่างที่เราคุยกันก่อนหน้านั้นว่าถ้าถอยหลังไม่เป็นไม้สาย
นี่เลย อ่าใช่แล้วค่ะ
ไม้ขาด
ไม้ขาด
ถ้าไม่เชี่ยวชาญชำนาญในเรื่องนี้ไม่ได้นะคะพี่
พร้อมจะดูหรือยังล่ะ
ใช่แล้วพร้อมค่ะ
อยากจะเห็นแล้วครับว่าการถอยหลังแบบเร็วๆแล้วไม้ไม่ขาดเป็นยังไงไปดูกันเลย
ไปดูกันเลยค่ะ
ไปโชคดีครับป๋า
โชคดีนะคะ มาแล้วมาแล้ว เห็นไหมฟ้าได้ยินเสียงเขาฟ้าก็ขึ้นฟ้าแล้ว โอ้ย โอ้
โอ้โหเป็นไง
โอ้โห
ทั้งซิกแซกและถอยสุดท้ายอ่ะไอตอนถอยเนี่ยเร็วมากความเร็วประมาณเท่าไหร่นะ
โอ้พี่ ใช่
ไม่ได้ดู
ประมาณ สี่สิบถึงหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะ
ต่อชั่วโมงใช่ค่ะโอ้ถึงนะพี่ค่ะ
แต่ว่าด้วยการถอยด้วยความชำนาญนะฮะ
ค่ะ
ไม่ไม่ขาด
อืม
เทคนิคเป็นยังไงบ้างพี่สุเทพ
ก็คือเวลาถอยเนี่ยถ้าทั่วไปเนี่ยพอถอยปั๊บเร็วๆปั๊บเนี่ยเรายกคันเร่ง
ครับ
ค่ะ
ยกคันเร่งเลยเพราะกลัวไง
เลยเนี่ย ไม้ขาดเลย
อ
อ๋อแล้ว
ต้อืง
ม
วิธีการ
ก็เหยียบคลัตช์ด้วยแล้วก็ค่อยๆผ่อนคันเร่ง
อ๋
แล้วไม้จะไม่
โอ
อ
ขาดครั้บ
นี่คือมีรถมีรถขับยัง
ยังค่ะ
ยังไม่มีเก็บตังค์เยอะๆไปซื้อรถนะ
อยากได้คันนี้พี่
คันนี้เหรอโอ้ย
คนขับคนนี้ด้วยค่ะว้ายสุดยอดเลย
ว้าวสุดยอดมากเอาละครับนี่ถือว่าอีกกลเม็ดเคล็ดลับที่ของพี่สุเทพมาบอกเรานะครับการถอยหลังแบบเร็วแล้วไม่ไม่ขาดสุดยอดมากครับ
ค่ะ ค่ะ ยอดมากค่ะ
เป็นยังไงบ้างล่ะครับท่านผู้ชมผมเชื่อว่าทุกท่านกับผมแล้วก็พี่สุเทพแล้วก็
ค่ะ
พิตตี้เทสของเราน้องป๊อปนะฮะเต็มอิ่มกับรายการของเราอย่างแน่นอน
ค่ะ ใช่แล้วตั้งแต่ช่วงอ่าใช่ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นการทดสอบ ขับรถโอ้โห
โอ้โหค่ะ
โดยใช้เข่า
ค่ะ
ถอยหลังซิกแซก
แซกอืม
ถอยหลังแบบเร็ว
ค่ะหรือว่าเอามัดมือ
แล้วก็ มือมือมัดมือไพ่หลัง
ใช่
ขับรถใช้เท้าใส่เกียร์
ค่ะ โอ้โห
นี่คือความสามารถล้วนๆของพี่สุเทพนะครับเอาละก็เดี๋ยวจะใครจะโทรมาก็มาโทรที่บริการของเรา
ค่ะเบอร์ตามหมายเลขโทรศัพท์นี้เลยนะคะศูนย์แปดสามค่ะแปด สี่สอง สี่ห้าหกศูนย์ ค่ะ
ครับหรือที่ใครจะมีอะไรแนะนำดีๆมาที่รายการของเรา
อ่า ใช่แล้วค่ะก็ รายการของเราเลยนะคะภายใต้ชื่อค่ะแฟนเพจค่ะวีรบุรุษประจัญญานั่นเองค่ะอยากจะแนะนำเรื่องราวดีๆนะคะหรือว่าอยากให้รายการของเราไปทดสอบอะไรที่น่าหวาดเสียวกว่าพี่สุเทพอ่าก็สามารถแนะนำเข้ามาได้เลยแล้วก็กดไลค์เบาๆให้รายการเราด้วยค่ะ
ครับ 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 อย่าลืม นี่แหละครับวันนี้เราสามคนต้องลาไปก่อนครับ
ค่ะ
สัปดาห์หน้าเราจะทดสอบอะไร
ค่ะ
อะไรจะสนุกกล้าบ้าซ่าฮาขนาด่ไหนเดี๋ยวติดตามดูกันนะครับวันนี้ต้องลาไปก่อนเวลาหมดหมดเวลาจริงๆเราทดสอบตั้งแต่บ่ายยันมืดจริงๆครับวันนี้
ใช ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
เต็มอิ่มกับรายการของเราครับสัปดาห์หน้าเจอกันใหม่กับรายการ
ค่ะ วีรบุรุษ
วีรบุรุษประจันยานสวัสดีคร
ประจัน ญาณ
ครับสวัสดีคั
สวัสดีค่
บ
รับ
สวัสดีครับพี่สุ
ะ
สวัสดีครับ
เทพครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สุดยอดเลยมาขับรถ